สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมภ์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมนะ คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าอินจนเกินไปดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูกับชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดก่อนเลย ว่าคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกุมภ์ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups The Magician อ่ะพอไพ่ King of Cups กับไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมภ์จะเป็นที่หมายปองโดยเฉพาะคนในโลกออนไลน์ หรือเรียกง่ายๆ คือเล่นแอปปัด Tinder อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสสูงมากที่ในช่วงนี้จะเจอคนที่ถูกใจ จะเจอคนที่ตรงสเปค หรือว่าเจอคนที่มีทัศนคติตรงกันนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะสร้างความสบายใจให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม แล้วก็ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยถ้ามีความกังวลว่าเข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะไหม หรือว่าทำให้ชีวิตของคุณที่เคยอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่มีความสุขอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนไปไหม ไพ่บอกเลยนะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ นั่นหมายความว่าเขาคนนั้นที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะคุณเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองมากสักเท่าไหร่เลย มันเหมือนการเข้ามาของเขามันเป็นการเติมเต็มมากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่คลิกกันได้เข้ากันได้ รวมถึงถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องระยะทาง แต่เขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน soft ลงหรือว่าง่ายขึ้นเอง ก็เรียกง่าย ๆว่า ปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องระยะทางค่ะ เพราะว่าการเจอกันมีแนวโน้มสูงมาก ที่ชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงนี้จะเจอความรักครั้งใหม่เข้ามาจากโลกออนไลน์ จุดเริ่มต้นมันคือโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยค่ะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณต้องออกเดินทางไปไหนไกล เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดส่วนใหญ่ค่อนข้างบ้างาน ยากมากที่คุณจะออกไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณอยู่บ้าน ถ้าคุณมีการเล่นแอป ก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่ค่ะ แล้วก็เท่าที่ดูแล้ว การเข้ามาของเขาเนี่ยไพ่ The Hangman ขึ้นมาเนอะนั่นหมายความว่า การเข้ามาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ perfect ในระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยต้องเปิดใจนิดนึงนะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวความรักกลัวการเจ็บป่วย กลัวการเจ็บปวดในเรื่องความรักอยู่เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูต่อกับชาวราศีกุมลัคนากุม สำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าชาวราศีกุมลัคนากุมในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Swords Nine of Cups Queen of Swords Queen of Cups และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Pentacles ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Pentacles นั่นหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะไปหลงรักใครบางคนที่ทำตัวเย็นชากับคุณมากๆ และคุณก็ต้องอยู่กับการพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขา พยายามให้เขาเนี่ยหันกลับมามองข้างคุณ มันเหมือนเป็นการวิ่งไล่ตามกันเป็นทอดๆ คุณวิ่งไล่ตามเขาแล้วเขาก็วิ่งไล่ตามใครอีกคนหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้ ที่คุณได้ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมคุณรู้สึกว่ามันเหน็บหนาวมาก มันเหงามาก เขาไม่ได้เติมเต็มให้กับคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดันขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญ นั่นหมายความว่ามันวนลูปในความสัมพันธ์นะคะอยู่เสมอ และในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับเขาก็น่าจะไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่ๆแล้ว เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ แปดดาบมันคือการฟรีซความสัมพันธ์ไว้ ไม่มีการคุยกัน ไม่มีการติดต่อ และตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็งโดยการที่ไม่มองหาเขา ไม่สนใจเขาแล้วก็เลือกที่จะไม่ติดต่อก่อน ทั้งๆที่ความเป็นจริงอะค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Swords Queen of Swords นั่นหมายความว่าความเป็นจริงแล้วคุณยังสนใจเขาอยู่ ถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะทำเป็นเหมือนกับว่าฉันไม่สนใจหรอก แต่คุณยังสนใจเขาอยู่ คุณยังมีการส่องโลกโซเชียลของเขาอยู่ บางคนเนี่ยต่อให้บล็อกเขาไปแล้ว หรือคุณเป็นคนบล็อกเขาเองเนี่ย คุณก็ยังมีการปลดบล็อกหรือเอา account หลุม account ผีอะไรเงี้ยค่ะ ไปส่องเขาอยู่ แล้วมันก็เป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจตรงที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นห่วงเขาอยู่ คุณยังอยากทุ่มเทกับเขาอยู่ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันดีกับตัวเองสักเท่าไหร่เลยไพ่ใต้สำรับก็ขึ้นมาว่าคุณรู้สึกเหน็บหนาวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยไพ่ใบแรกก็ยังขึ้นมาเป็นไพ่5เหรียญ The Fool The Hermit Strength คุณกับเขาวนเวียนกันมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor ขอไพ่ขยาย The Emperor เนี่ยค่ะขึ้นมาทำไม The Sun ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress The Empress ในที่นี้ก็หมายความว่าคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามหันกลับมาดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้น perfect ขึ้น หรือรักตัวเองมากขึ้น เพราะสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยไพ่เริ่มต้นมาด้วยไพ่5เหรียญ5เหรียญในที่นี้เนี่ยเรามองว่าคุณยังเหงาอยู่ แต่ว่าไพ่ The Fool อ่ะขึ้นมาต่อจากไพ่5เหรียญนั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่าโอเคมันพอแล้ว มันจบแล้วกับความสัมพันธ์นี้ มันลากกันมายาวนานมาก แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินกันคนละเส้นทางมากๆเลย คุณกับเขามีความแตกต่างกันเยอะมาก คนคนนี้ถ้าไม่ใช่ว่าคนที่เคยผ่านประสบการณ์การแต่งงานมาก่อนเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณ แล้วก็ดูเหมือนเขายังฝังใจกับอะไรเดิมๆอยู่ มันเหมือนกับว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยยอมยกธงขาวยอมแพ้แล้วกับความสัมพันธ์นี้ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรอยู่ได้แล้วก็จะไปเริ่มหาความรักครั้งใหม่ และในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่ The Emperor ขึ้นมากับไพ่ The Sun นั่นหมายความว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะสามารถเข้าไปในชีวิตเขาได้ มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคไม่สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาได้ ณ ปัจจุบันเนี้ยเรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมพยายามเดินถอยออกมา ทีนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนคนนั้นกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมลัคนากุมก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบนี่คือฟีลของคนที่ใจแหลกสลาย ทุกอย่างมันเหมือนพังลงต่อหน้าต่อตา ความรู้สึกของคุณมันแย่มาก บางครั้งคุณอาจจะแอบร้องไห้ภายในใจลึกๆนะ แต่ว่าภายนอกด้วยหน้าที่การงานด้วยตำแหน่งด้วยความรับผิดชอบของตัวชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะมานั่งเศร้าได้ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันคือคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงินแล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่าถ้าในเรื่องของความรักมันยังไม่ประสบความสำเร็จ ในตอนนี้ต่อให้ในใจจะเศร้าอ่ะ แต่ว่าภายนอกคุณต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ร่าเริง แล้วก็ perfect เพื่อคนรอบข้าง เพื่อให้คนรอบข้างสบายใจ ซึ่งในตอนนี้เรามองว่าไพ่มหาดเล็กดาบขึ้นมา กับไพ่ดึงถ้วยขึ้นมา นั่นหมายความว่าเรามองว่าในตอนนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมพยายามบอกกับตัวเองว่าฉันต้อง move on ให้เร็วที่สุด แล้วก็กลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริงมากที่สุด เรามองว่า energy ของชาวราศีกุมลัคนากุมในตอนนี้ไม่ได้มีโมเมนต์ที่แบบว่าอยากกลับไปหาเขา ไม่ได้มีโมเมนต์ที่แบบอยากหวนกลับไปถึงแม้จะยังนึกถึงอยู่ก็ตาม คราวนี้เรามาดู energy ของเขาบ้างนะคะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Wheel เรามองว่าในมุมของเขาว่าเขาเป็นคนแคร์สังคมมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณกับเขาว่าต่างกันเกินไปในเรื่องของสังคม จริงๆไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบคุณนะ เรามองว่าเขาก็ลืมคุณไม่ลงเหมือนกันณเวลานี้นะ แต่เขาไม่สามารถเลือกคุณได้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบ เขาไม่สามารถเลือกคุณได้ เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันต่างกันเกินไป ถ้าเดินหน้าด้วยกันเนี่ยมันน่าจะไปกันไม่รอด และในมุมของเขาเองเนี่ยเรามองว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อมกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบ มันยังยากอยู่ค่ะในตอนนี้ที่เขาจะเปิดใจรับอะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot นั่นหมายความว่าเขายังคาราคาซังหรือใจของเขามันยังอยู่กับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขายังอยากเดินหน้าหรือว่าไปลองผิดลองถูกกับจุดนั้นมากกว่าก่อนนะคะ ใจเขาในตอนนี้เรามองว่าเขาเสียดายคุณแต่เขาไม่สามารถเลือกคุณได้ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะว่า สุดท้ายแล้วคนที่มีประเด็นชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วย10ถ้วยคือสิ่งใหม่ๆดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณมีโอกาสได้เจอโซเมทหรือว่าคนที่ใช่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีกุม ถ้าหากว่าคุณได้มีการตัดสินใจที่จะเลือกคนใหม่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันพัฒนาได้หรือว่าไปต่อกันได้ไกลกว่าเดิมนะคะ ส่วนกับคนที่มีอยู่เนี่ยเรามองว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้ามันอาจจะมีเรื่องให้ต้องคุยต้องเคลียร์กันซึ่งคุณและเขาอาจจะยังได้กลับมาคุยมาเคลียร์กัน ซึ่งมันอาจจะเป็นการที่แยกย้ายกันไปเติบโตหรือว่าไปเรียนรู้กับคนใหม่ๆมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมชาวราศีกุมลัคนากุมมีโอกาสได้เจอโซเมทหรือว่าคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มทดแทนในสิ่งที่หายไปทดแทนในสิ่งที่เสียไปทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ในใจลึกๆคุณอาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะคะ มีโอกาสเจอคนที่ดีกว่าเข้ามานะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups เรามองว่าตัวชาวราศีกุมลัคนากุมเองเนี่ยเป็นคนที่มี energy ของความสนุกสนานร่าเริง ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตามมักเป็นที่รักมักเป็นที่ชอบ เพราะฉะนั้นคุณมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ ให้คุณมั่นใจในเรื่องความรักก็เช่นกัน คุณจะได้เจอคนที่ใช่เข้ามาในเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ใช่จะมีความแตกต่างจากคุณเยอะ มากๆเลยแหละ บางคนอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุศาสนาหรือเชื้อชาติก็ได้นะ เพราะว่าถ้าดูจากไพ่แล้วคือสองคนเนี้ยแตกต่างกันมากๆ แต่ไพ่บอกว่าให้มั่นใจเลยว่าคุณและเขาสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือดึง energy ความสดใสร่าเริงความสนุกสนานของตัวเองออกมาค่ะ มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้วก็คนรอบข้างก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความสุขต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ